ถือไว้ครับว่าปล่อยปล่อยปล่อยครับ
เป็นกำลังของบุญที่บริสุทธิ์ที่พวกเราจะร่วมใจกัน
ขอให้ปล่อยปล่อยนะครับ
เอายมนเรศ
ยกพระพุทธมหา
ไม่ปล่อยขาดครับ
ยมนเรศ
เจดีย์ณ
ยังไม่ไปเหรอข้างบนน่ะ
สังเวชนียสถาน
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
ขึ้นบนนู่น
จำลองพุทธอุทยาน
อ๋อต้อง
ขึ้นบนขึ้น
แห่งวัด
ขึ้นบนนู่น
บนขึ้นบน
ปัญญานันทาราม
เครื่องข้างล่างมีแล้วเครื่องข้างล่างมีแล้ว
ในวันนี้
บนไปบน
เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะพระคุณเจ้าก็จะ ได้ขึ้นบทสวดมนต์พุทธคุณอันประเสริฐนะคะพวกเราก็น้อมจิตสวดพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทำไม
ฟังก่อน
อีกสามนาทีค่ะ
สั่งไม่ได้ยังไม่ได้ของสลิง
ทางเครื่องสามนาที ทำอะไรมันมาเตรียมการอะไรวะ
ขณะนี้เครื่องจักรกำลังทำงานนะคะแล้วก็กำลังพร้อม สวดที่เป็นชั้นที่สามของ พุทธมหาเจดีย์สังเวชนียสถานจำลองแห่งวัดปัญญานันทารามแห่งนี้นะคะเครื่องกำลังเคลื่อนจิตของเราต้องหยุดนิ่งนะคะจะได้มีกำลังในการที่จะยกขึ้นไปค่ะ
ขอโอกาสแก่คณะสงฆ์ เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก่อนที่เราจะยก พุทธมหาเจดีย์ชั้นที่สามขึ้นไปประดิษฐาน อามาอยากจะ ให้ท่านได้ทราบถึงหัวใจ ของพี่น้องชาวไทย ที่รักพระพุทธศาสนา และ ท่านเอกอัครราชทูตประเทศอินเดีย จะให้คุณสาธิต เซเกาเป็นผู้ สัมภาษณ์ในเวลาอัน ใกล้นี้ ประการแรกที่มาอยากจะขอให้ทุกคนได้เตรียมใจตรงกันก็คือ สัญลักษณ์ที่อยู่หน้าของท่านนี้ คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้ผ่านการมา สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ยังเป็นอมตะธรรม โดยเฉพาะ คำสอนที่เป็นวิถีชีวิต พระองค์สอนไว้ในอายตนะสูตรว่า เมื่อไรตาเห็นรูปเป็นต้นร้อนใจนั้นคือนรก เมื่อไร ตาเห็นรูปเป็นต้นเพลินมัวเมานั้นคือสวรรค์ เมื่อไรตาเห็นรูปเป็นต้น ไม่ร้อนใจไม่มัวเมานั้นคือนิพพาน ดังนั้นวันนี้ขอให้สัญลักษณ์แห่งนิพพาน จงเป็นปรากฏการณ์ให้ชาวพุทธและคนทั้งโลก อย่าหลงมืดบอดเอานรกไปไว้ชาติหน้า เอาสวรรค์ไปไว้ชาติหน้า แล้วนิพพานไปไว้อดีตกาลโน้นเทิน ขอให้ชาวพุทธจงกลับมาเป็น พุทธสาวกของพระพุทธเจ้าว่าตามร้อนใจนรก สุขใจสวรรค์ เย็นใจนิพพาน ขอให้ทุกคนจงได้ดูแลตัวเองอย่าอยู่กับนรก อย่าอยู่กับสวรรค์แต่อยู่กับสติปัญญาคือนิพพาน พี่น้องชาวไทยทั้งมวล ได้ร่วมใจกันทำสัญลักษณ์ นี้ไว้เป็นที่บอกกันว่า นรกไม่ใช่มีไว้คู สวรรค์ไม่ใช่มีไว้หลอกลวง นิพพานไม่ใช่มีไว้เพื่อล้างผลาญเพื่อมนุษย์ในชาตินี้แล้วไปอยู่ในอนาคตการ ขอให้ทุกคนวันนี้ยกและยกจิตของตัวเองให้สูงขึ้น โดย ถือเอาสัญลักษณ์นี้ว่าเกิดเป็นพุทธะของพระพุทธเจ้า และเราทั้งหลายขอให้เกิดตามพระพุทธเจ้า คณะพุทธบริษัทจึงเอาวันเกิดของอามาเป็น ปฐมเหตุ เพื่อจะบอกว่าทุกคน เกิดเหมือนกันหมดแต่เกิดสติปัญญาต้องมาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ คุ้มครองพวกเราจงเกิดสติปัญญามีชีวิตร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีคุณดนัยจันเจ้าฉาย ร่วมใจอย่างทุ่มเท พาแม่เดินทางมากราบอาตมา ว่าอาจารย์กำลังทำสิ่งสำคัญผมจะอาสาช่วย ท่านมีความรู้สึกอย่างไรขอเชิญคุณดนัยต่อไปที่ มงคลพิธีนี้ทราบ
ครับผมกราบกราบขอโอกาสหลวงพ่อปัญญาที่เคารพแล้วก็คณะสงฆ์แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านครับก็ในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งครับก็รู้สึกว่าเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสิ่งที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระพุทธศาสนานะครับในในประเทศไทยนะครับเพราะว่าสี่สังเวยนั้นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ว่าถ้าท่านใดได้ไปกราบแล้วก็เป็นการปิดประตูอบายภูมินะครับแล้วการที่หลวงพ่อปัญญาได้สืบสานปณิธานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ท่านพุทธทาสภิกขุถึงหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับก็ต้องถือว่าเป็นปณิธานที่พวกเราที่เป็นลูกศิษย์เป็นลูกหลานก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ
อ้าวทุกคนสาธุพร้อมกัน นั้นต่อไปนี้เราจะฟังเสียงอินเดีย แปลไทย โดย คุณ พูดไทยได้ด้วยเหรอ ท่านพูดภาษาอังกฤษแล้วเธอแปลมา คนเซเกาจะแปล
But it will be in English. Uh, I'm not sure.
In English, yeah, he, he will translate, yeah.
ทุกคน ทุกคน ปรบมือต้อนรับท่านเอกอัครราชทูตจากประเทศอินเดียและคุณสาธิตเซเกาจะเป็นผู้แปลเป็นไทย หรือถ้าท่านพูดไทยได้ฉันจะย้ายจากอินเดียมาอยู่ประเทศไทยเลย ขึ้น
You have another five minutes, please.
Venerable Abbot, uh, Honorable Governor, uh, all our friends here. I'm very honored to be here this morning at this very auspicious uh, function, which is the inauguration of the replica of the famous Bodh Gaya temple in Bangkok.
กราบนมัสการหลวงพ่อท่านผู้ว่า ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน กระผมนายเฟงล่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญใน วันนี้ กระผมเข้าใจว่าจะมีการสร้าง แบบจำลอง ของ สังเวชนียสถาน ในประเทศไทย
I have always thought that one of the strongest elements in the relationship between India and Thailand is spirituality, particularly the common tie that we have with regard to Buddhism.
กระผมเชื่อมาตลอดว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ได้แน่นแฟ้นมาตลอดเนื่องจาก พระพุทธศาสนามีบทบาทในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
Every year, one hundred thousand people from Thailand visit India on pilgrimage to Bodh Gaya and other places sacred to Buddhism.
มี พุทธศาสนิกชนประมาณหนึ่งแสนคนที่เดินทางไปตาม สังเวชนียสถานในประเทศอินเดียในแต่ละปี
And what the Honorable Abbot and the Wat has done today is to bring a part of Bodh Gaya to you directly here in the Wat, in the form of the replica of the Bodh Gaya temple.
วันนี้หลวงพ่อก็ได้กรุณานำ นำตัวแบบของสังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย มาอยู่ในประเทศไทยกับท่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I want to, uh, today is also a very auspicious day because it is the birthday of the Honorable Abbot, and I want to wish him all the very best on this uh, special occasion.
เขาตั้งก่อนเขาตั้งก่อน
And I want to also convey to all of the people who are here our best wishes for a very, very beautiful temple that will give you every happiness, joy and success in your lives.
วันนี้เป็นวันสำคัญอีกเนื่องจากเป็นวันเกิดของหลวง พ่อกระผมขอ ชื่นชมและก็ ขอให้หลวงพ่อทำกิจกรรม เพื่อจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยต่อไปครับ
ตบมือ แล้วก่อนจะยก พุทธมหาเจดีย์ขึ้นประดิษฐานขอเชิญท่านผู้ว่า กล่าวในนามของคนไทยและแผ่นดินปทุมธานีที่พร้อมใจแล้วที่จะถวายเป็น ฉลองสองร้อยปีจังหวัดปทุมธานี และพร้อมที่จะร่วมกัน ทำ สิ่งสำคัญในหัวใจของพี่น้องจังหวัดปทุมธานีถวายในโอกาสพระเทพครบหกสิบพรรษาขอเชิญเจริญพร
ครับการ ท่านเจ้าคุณปัญญาธมุนี
พร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคเดี๋ยว
ท่าน
ก่อน
ขอให้สัญญาณแล้ว
เอกอัครราชทูต
ก่อน
เรียนท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยและท่านฮาร์ชวาร์เดนลา
ไปเตรียมพร้อมเลย เพราะพอจบก่อนนะ
พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันมหามงคลที่พวกเราได้มาทำพิธี อัน สำคัญยิ่งนะครับ ผม ในนามของจังหวัดปทุมธานี
คุณสุชาติ
ขอต้อนรับพี่น้องจากทุกพื้นที่นะครับที่เข้ามา
ไปเก็บภาพนิ่งด้านบนหน่อย ไปเก็บภาพนิ่งเข้าชั้นบนให้หน่อยที่ยมมาเลศยืนอ่ะ
ร่วมใน
มุมด้านนี้ก็ได้คนละมุมกัน
ในการทำพิธีมหามงคลในวันนี้และขออนุโมทนาบุญของทุกท่าน
ไปก็อยู่คนละมุมเก็บภาพนิ่งลงมาหน่อย
ใช่ขึ้นบันไดขึ้น
มันมีบันไดขึ้น
พัฒนา
ขึ้นไปขึ้น
คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายและก็สิ่งที่คุณงามความดีที่ท่านทำเนี่ย
ขึ้นไปข้างในอ่ะ
ส่งผลให้ท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจครับสวัสดีครับ
ขอไม้ไปเอาไม้ไม้
ค่ะขณะนี้นะคะก็ถึงเวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะคะก็กราบอาราธนานิมนต์เลยเจ้า พวกเราวางพร้อมกันนะคะ
ทุกท่าน ทุกท่านพร้อมที่จะเชิญพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ ประดิษฐานไว้ที่พุทธมหาเจดีย์ เพื่อพระคุณนี้แผ่ไพศาลนำความร่มเย็นเป็นสุขสู่มวลมนุษยชาติตลอดกาลเป็นนิจ อิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทู อนุต
ตโร
ปุริสธรรมสารติสัต
ถา
เทวมนุสานัง
พุทโธ
ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตา
ธัมโม
สันเตติโก อากาลิโกเง
หิปัสสิโก
โอปนยิโกปัจ
จั
ตังเวติตาโบเวนโยเง
ติสุปฏิ
ปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายา
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอาต
ภปุริสปุ
คลาเงน
สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ
อ่า ไอ้ไอ้นุ่มมาได้ยังไอ้ลูกของนั่นนะ เด็กผู้หญิง ลูกของ
โยมดใช่ไหม
ฮะ
โยมดนะ
ฮะ
โยมด
ไม่ใช่ โยมดอะโยมดอะ โยมดพาลูกได้ยัง อิติปิโส ภะคะวา สัมพุทโธเวท ให้ให้อาณาตามหาแล้วมานั่งมายืนข้างหน้ามา โอเรสธรรมสารติสัต สานังพุทโธภะคะวา
ติสวา
คาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิ
ติโกงกาลิโกเงงิปัสสิโกโอ
ปะนะยิโกปัจจตัง
เวติตาโพเวนโยเงติสุปฏิ
ปันโน
ภะคะวะโตสา ไปเรียกมาเดี๋ยวมันอยู่นี่ยังอยู่อยู่ข้าง ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยันติทาน
จัตตาริปุริสยุคานิงาตาปุริสปุคลา
เอสภะ
คะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุ
นายโยปาหุนายโยทัก
ขินายโย
อัญชเลการณิโยอนุตตรัง
ปุญญา
เขตังโลกัสสติติปิโสภะคะวา
อะระหังสัม
มาสัมพุทโธเว
ชาจรณะสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
ตโร
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันติติโกงกาลิโกเงงิ สิโกโอปนยิโกปัจ เวติตาโพเวนโยเงติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตายริปุริสยุคานิงาตาปุริสปุกลาเงน โตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย ปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชเลกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกต
ยังมาไม่ถึงค่ะ
ทุกไหนถึงไหนถึงไหน อิติปิโสภะคะวา เวชาจรณสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุต
ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวม
นุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต
ภะคะวะตา
ธัมโมสันติติโกงกาลิโกเองิปัส
สิโก
โอปนยิโกปัจจัต เวติตาโพเวนโยเงติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปัน
โนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ญา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิงาตาปุริสปุ
คารา
เงสภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญ
ชริ
กรณิโยอนุตตรังปุญญา
เขตา
โลกัสส ติติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโล
กวิโทอนุตตโรปุริสธรรม
มสารติสัทธาเทวมนุษย์
สานังพุทโธภะคะวะ
ให้มันไปถ่ายจากหลังนะภาพนี้จะสวยมากเพราะว่ามันมันมีซอฟเข้ามา เลโกเงงิปาสิโกโอปานายิโก จากหลังมา ภาพนี้ซอฟ เอติสุปฏิปันโนภะคะวะโต ลอยรอบไปยกใจข้างหลัง ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิงาตาปุริสปุ
คารา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนาย
โยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิ
กรณิโย
อนุตตรังปุญญา ตังโลกัส
สา
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ
ตโรปุริสธรรมสารติสัต
ถาเทวมนุส
สานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต
ภะคะวตา
ธัมโมสันติติโกงกาลิโก
เอหิปัส
สิโกโอปนยิโกปัจ
จตัง
เวติตาโพเวนโยเง
ติสุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มีจิปฏิปันโนภะคะวะ
โตสาวกสังโฆ
ยติทาน
จัตตาริปุริสยุคานิอัต
ถาปุริสปุคารา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัน
ชริกรณิโยอนุ
ตรังปุญญาเกต โลกาสาติติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัม
ครับตอนนี้ไอ้ตัวตัวขวาเนี่ยมันมันจะไปมันจะไม่ไม่จะหยุดไม่ได้มันจะไปหลอกไม่ได้
แค่นี้เหรอ
ครับผมทีนี้อาจจะเจ็บแค่นี้แล้วเดี๋ยวทางนี้เราแก้ปัญหาก่อน
โอเคแก้ปัญหาเรา
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิ
ติโกงกาลิโกเงงิปัสสิโกโอปะนยิโก
ปัจจตัง
เวติตาโพเวนโยเงติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา มิ
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยติทัง
จัตตาริปุริสยุคานิงาตาปุริสปุ
คา
เงสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นายโยปาหุนายโย
ปากินายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
เชิญทุกท่านสงบใจเป็น เวลาสามนาที นาทีที่หนึ่งเป็นพุทธบูชา นาทีที่สองมอบให้แก่แผ่นดินจังหวัดปทุมธานี นาทีที่สามถวายแก่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาผู้เป็น ผู้ยิ่งใหญ่ในดวงใจของคนไทยทั้งชาติและทั้งโลกสืบไป พร้อมกันนี้ขอร่วมกันระลึกถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมังลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ เรือนร่างท่านอยู่กับพวกเรา เก้าสิบหกปี